สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ใน xshot Server จีนนะครับ มาพร้อมกับปืน300นัด 8.5 ดาวนะครับ เห็นเขาบอกกันว่า ปืนนี้แรงกว่าปืน Champion นะครับ เป็นปืนที่อยู่ในระดับ tier สูงสุดอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ก็เล่นค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่า ด้วยทรัพยากรที่มีอย่างจำกัดนะครับ บอกเลยว่ามีจำกัดนะ ลองดูที่กดเลือกผม มีอยู่นิดหน่อยนะครับ โอเค แต่ว่ามีปืนตัวนี้ถาวรนะครับ คิดว่าน่าจะแรง แรงแบบแรงโคตรๆแต่เป็นที่เสียดายครับที่ว่า ชุบมันมีน้อยนะครับ มันก็เลย เล่นลำบากนิดนึง มั้งนะ ทุกคนคิดว่าผมจะผ่านไหม ก็เดี๋ยว ลองมาดูกันนะครับ ผมต้องแอบด้านหลังอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าไม่แอบไม่ได้นะครับไม่งั้น ผมตายห่าแน่นอนนะครับ เราต้องเล่นแบบ หลบๆซ่อนๆนะครับ โอเค เคลียร์ แล้วก็ด้านหน้าครับผม เคลียร์ให้หมด ด้านหลังมีอีกหรือเปล่า โดนไหมโอเคแตกครับ แล้วก็ด้านหน้าครับ มันกำลังมากัน นี่แหละครับ ความลำบาก เราไม่สามารถเผชิญหน้า แบบจังๆได้นะครับ แต่ถ้าเป็นบอสก็ต้องบริหารดีๆแล้วแหละนะครับ โอเค เคลียร์ เคลียร์หมดครับ ด้านหน้าด้วย ด้านหลังจะเหลือตัวหนึ่งฟึบ แล้วก็ด้านหน้ารอให้มันวิ่งมา โอ้ยหลบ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  เราจะเล่นแบบว่าเสียชุบให้น้อยที่สุดนะครับ โอเค อันนี้มันเกิดต่อเนื่องนะครับ เฮ้ย มันลงมา ชิบหายแล้ว โอเค พอได้อยู่ อันนี้มันอยู่ด้านบน ฟึบ หลบหลังกำแพง ทำไมตัวผมมันกด control นั่งไม่ได้วะ เป็นไร bug หรอ โอเค คราวนี้บอสแล้วนะครับ ผมไม่มีของอะไรที่สามารถเอื้ออำนวยผมได้เลยนะครับ นอกจากปืนกระบอกนี้ แล้วเลือกเล่นด่านยากด้วย ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ ก็ แค่ไหนแค่นั้นแล้วกันนะครับ เอาเท่าที่ตัวเองไหวแล้วกัน มา ลองดู โอ้ยิงแรงนะเนี่ย ยืนอยู่เฉยๆไม่ได้ครับ เดี๋ยวตาย มันมาแล้ว มันหาผมแล้ว เดี๋ยวมันจะฟาดผมนะครับ ไม่ใช่อะไร ตัวแดงนี่ตายง่ายสุด โอเค เดี๋ยวปืนนี้กดตัว C ได้นะครับ เป็นบัฟอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวรอให้มันซ้อนตัวกันก่อน เชี่ยตายเลยนะครับ นี่แหละครับ เอ้ย ไม่ต้องรอชาร์จด้วย ยิงได้เลย ฟึบ อุ้ย เกือบตาย ตายเลยนี่หว่า เดี๋ยวนะ ต้องกดที่ขวาหรืออะไรนี่แหละ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ที่ขวามันฮิวเลือดหรือเปล่าวะ เหมือนมันมี skill cooldown ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่า cooldown อะไร ผมไม่แน่ใจไม่ชัวร์ หรือว่ามันฮิวเลือดวะ ผมไม่แน่ใจวะ ยิงแรงนะเนี่ยปืนเนี้ย แรงแบบแรงเลยอะ มา ยิงเลยครับผม อุ้ย เกือบตาย โอ้โห ตายอีกแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อุ๊ยอาจจะเล่นลำบากโอ้โหไม่คิดว่าจะลำบากขนาดนี้ นะครับ ยิงไปเลยครับ ยิงไปยิงไป ดีนะชุบเกิดมีเยอะ ไม่เยอะหรอกมีอยู่50แต่ด่านหนึ่งมันก็จำกัดอยู่นะครับเฮือตายแล้วกู ไปครับ นี่ขนาดคุกกี้เราแทบจะหมดเนื้อหมดตัวนะครับเราก็ยังสามารถที่จะยิงเข้าแรงๆได้อยู่ เฮ้ยสลับตัวสลับตัว มา เอาตัวนี้ตัวนี้ เลี้ยงด้วยให้มันเท่าๆกันโอเคตามพร้อมกันไปเลยโอเคมาตัวแดง ยิงไปเลย แตกโอเค พอได้อยู่ครับไม่แย่ไม่แย่เท่าไหร่ แล้วก็เดี๋ยวไล่เก็บคุกกี้ตามพื้นกับคลื่นมา ที่ขวาทำอะไรได้ไม่รู้ว่ะ skill cooldown ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าเจ้าของ ID ที่เอารหัสนี้มาให้เล่นเขาก็ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวอะไรนะครับโอเคงั้นก็ต้องมั่วละกัน เดี๋ยวไล่เก็บไอ้พวกนี้ก่อน เก็บมา โอเค ไป ยังดีที่มีมีดเอาไว้เคลียร์มอนนะครับถ้าไม่มีนี่คือลำบากแย่นะ ยังดีที่มีให้ เดี๋ยวฆ่าไอ้พวกหุ่นเหล็กมันก็ได้เนาะเราคงไม่ต้องวิ่งไปไหนไกลเฮ้ยอันนี้หลบก่อนปืนมันหลายกระบอกมาก ไม่งั้นเดี๋ยวจะตายไม่รู้ตัว มาเกิดมาเลยครับ โอเคเก็บ โอ๊ยโอ๊ยปั๊มเลือดก่อน เรียบร้อยครับคลิกขวาฮิวเลือดปะลองดูดิ คลิกขวาไม่ได้ฮิวเลือดว่ะ แล้วทำอะไรได้ใครรู้ช่วยบอกผมทีนะครับผมไม่รู้ หวังว่าจะไม่บั๊กนะเหมือน คลิปก่อนหน้านี้ที่มันบั๊กติดแล้วกูต้องกดฆ่าตัวตายแล้ววิ่งใหม่เนี่ย มันวิ่งไกลไม่ใช่อะไรแล้ววิ่งช้าด้วยโอเคลงดิฟมาแล้วนะครับมาเจอกับบอสตัวถัดไปของเรากันดีกว่า มา มันวิ่งมาแล้ว มันเดินออกมาแล้ว มา พร้อมลุย ยิงเลยครับผม โอ้ยิงเข้าโคตรแรงนะครับโอ้ยจะตายจะตาย ตายง่ายตัวผมอะ ไม่มีอะไรที่แบบว่าสามารถป้องกันผมได้เลยนะครับ ลองคลิกขวาดิคลิกขวาทำอะไรได้เนี่ย คลิกขวาเหมือนจะยิงแรงขึ้นปะหรือว่าก็ปกติ จัดว่าเด็ดนะครับสำหรับปืนกระบอกนี้โอ้ยค้างค้างค้างแป๊บนึงกระสุนหมด อยู่ไหนวะ ตัวอยู่ไหนตัวอยู่ไหนโอเคอยู่นี่ เอ้าตายโอ้โหอยู่ใกล้มันเกินโอเคไม่เป็นไรคลิกขวาครับคลิกขวาไม่รู้ทำอะไรได้แต่กูตายแล้วตอนนี้ มาเกิดได้เรื่อยๆครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาผมต้องกด F ธรรมดาแล้วก็ F ค้างสลับกันนะครับ มันจะได้แบบว่าไม่ตาย มันมาแล้วว่ะโอเคอุ้ยไม่ทัน อะไรผ่านไปได้ผ่านไปก่อนแล้วกันโอ้แต่ปืนนี้แรงจริง โอ้ย cutscene รอสักครู่ cutscene มา ไปยิงต่อครับผมโอ้ยเกือบตาย นี่ครับตัวเปล่าก็จะอย่างนี้แหละนะครับแต่ว่าหาซื้อเล่น ID Server จีนเนี่ยมีแต่ ID คุ้มๆนะครับ ราคาแบบแค่ 1,000 2,000 ก็มีของพร้อมลง PVE แล้วนะครับผมบอกเลย ตัวนี้เหมือนเจ้าของ ID ซื้อมาอยู่ที่ราคา300 บาทนะครับ300 บาทแต่มีปืนระดับนี้ก็สุดยอดนะครับเท่มากเฟี้ยวมาก แต่ว่าของไม่มีอะไรเลยนะครับของในตัวมีแค่ปืนนี้แหละที่มีนะครับกับมีด นิดหน่อย ไปยิงแม่งก่อน โอ้โหแม่งตกจากที่สูงแล้วเจ็บด้วยประเด็นน่ะ อีกแล้วอีกแล้วโอ้โหเฮ้ยเกิดได้แค่อีก9ครั้งชิบหายแล้ว โอ้ยิงเข้าแรงจังวะนัดละเป็นหมื่นเลยเหรอ มาวิ่งมาวิ่งมา มา ฟันกูดิเออไม่โดนอีก เฮ้ยชิบหายแล้วโอ้โห เหลือ 5% ขอหน่อยเถอะ 5% อะ ยิงโคตรแรงอะปืนเนี่ย ตายเหอะเออ ตายที แป๊บนึงไล่เก็บก่อน ต้องไล่เก็บแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงรอแป๊บ cutscene มันนาน เสียเวลาตรงนี้แหละเสียเวลาตรง cutscene เนี่ย มา เดี๋ยวไล่เก็บแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกับบอสตัวถัดไปดีกว่านะครับเดี๋ยวบอสตัวถัดไปผมขออนุญาตตัดคลิปแล้วกันนะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลาไอ้ตรงด้านล่างนะครับเดี๋ยวแวะเก็บนี้แป๊บนึง ไหนมันไปกองตรงไหนวะ กองนี้เก็บให้หมดครับเก็บทุกเม็ดครับโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราเดินเข้าประตู ไปเจอกันชั้นล่างตอนนี้เราก็มาเจอกันที่ ชั้น G นะครับมาลุยกัน จะรอดหรือร่วงนะครับแต่ว่าขอรอดเฮ้อนะครับสาเล่นมา อย่าร่วงเลยนะครับขอแค่นั้นแหละมา let's go ครับผม บอสมาแล้วครับยิงแม่งก่อนเลยครับโอ้โหแรงกันเนี่ยชิบหาย เอื้อกู แตก แป๊บนึง ผมไม่มีของป้องกันไงมันก็ลำบากหน่อยนิดนึงนะครับ อันนี้ผมสามารถยิงแบบไม่สนหาเลยได้ไหม ไม่ได้วะ นะครับไม่ได้ไม่ได้ โอเคปืนยังพอมีความแรงอยู่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตาย โอ้โห แล้วผมต้องเล่นตายอย่างเงี้ยเหรอ บ้านา โอ้โหเล่นยากมากอ่ะ พอไม่มีของมันเล่นยากมาก โอ้เกิดอีก10 ครั้งอ่ะ ชิบหายแล้วกู อันนี้ผมลากยาวๆเลยได้ไหม มันจะพอได้ปะวะ เออเลเซอร์เขายังชั่วหน่อยพอยื้อเวลาได้นานอยู่ ไปครับโอ้โหแม่งกูยังไม่ทันเกิดเลยกูตายแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้โหแม่งไม่น่าผ่านว่ะทุกคน เฮียลำบากมาก โอ้ยโอ้โห โห กูหลบตรงไหนแม่งย้ายไปตรงนั้นชิบหาย โอ้ย ตรงนี้อีกแล้ว โอ้โห อีก5 ครั้งเว้ย โอ้โห ถ้าผมมีของนะเว้ย รอดนะเว้ย แค่ปืนอันนี้ยังไหวเลย หลบลำแสงก่อน หลบพ้นปะวะ โห แม่ง ผมอยู่ตรงไหนแม่งก็ยิงโดนตลอดเลยวะ ผมตายจนไม่มี ตัวคูณความแรงกับตัวแล้วอะทุกคน สิ่งที่ผมทำได้ตอนนี้ก็คือ <coughs> ผมต้องยอมแพ้เว้ย พอได้อยู่ปะ โอ้โห พอได้ก็เฮียแล้วครับ กดเกิดไม่ได้แล้วครับ หมดแล้วครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ตัดจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเค แต่ว่าปืนมันแรงจริง แต่ว่าของมันไม่มีนะครับ โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้แหละนะครับผม เห็นเขาบอกว่าปืนนี้แรงกว่า Champion นะ น่าจะแรงจริงแหละ